สวนทุเรียนให้ผลแล้วนะครับ พร้อมเก็บรายได้ได้เลยได้เลยนะครับ ปีนี้ก็เพิ่งตัดไปนะครับ ใบก็จะน้อยนะครับ สามไร่สองงาน แปดสิบเก้าจุดสาม ตารางวานะครับ อา อยู่ใกล้เมืองนะครับ ดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีน นี่ครับ ไร่ละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านเท่านั้นนะครับ ราคา สี่จุดสี่ ล้านยกแปลงโอนฟรี นะครับ อ่า นี่ครับ สามไร่สองงาน แปดสิบเก้าจุดสาม ตารางวา โฉนดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเหลือ ทุเรียน ตกไซส์นะครับ ที่ยังติดต้นอยู่นะครับ ปลูกทุเรียน หกสิบห้า ต้น เจ็ดถึงแปด ปี ให้ผลแล้ว แถมทุเรียนรุ่นรุ่นใหม่อีก ยี่สิบ ต้นนะครับ ถมหน้าดินไว้แล้วนะครับ ปลูกบ้านได้นะครับ เว้นที่ไว้แล้ว อยู่ด้านหลังเห็นทิวเขานะครับ ถนนเข้าออกสาธารณะไม่เปลี่ยว นะครับ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับ นี่ครับ ตอบโจทย์นะครับ บ้านสวนนะครับ บ้านพักตากอากาศ นะครับ คนที่ อยาก หลีกหนีความแออัดยัดเยียดของในเมืองนะครับ สังคมเมืองหรือฝุ่น พี เอ็ม นะครับ แปลงนี้ก็ ฝากให้ท่านพิจารณาอีกแปลงหนึ่งครับ ใกล้ตลาดต้องชมนะครับ วงเวียนนเรศวร เก้า กิโลเมตรนะครับ ไปโลตัสโรบินสัน โรงพยาบาล เจ้าพระยาอภัยภูเบศร นคร อา สิบสี่ กิโล นครนายก สามสิบ กิโลนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สนใจนัดดูได้เลยนะครับ พร้อมทุกเวลา ฝากไว้ด้วยครับ สวนทุเรียนปราจีนบุรี สวัสดีครับ